สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot นะครับ และวันนี้อยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Plant2earn นะ แน่นอนเกมนี้ Earn แน่ๆนะครับ ชื่อเขามาขนาดนี้แล้ว นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงสไตล์การเล่นของเกมนี้เขาคือแนว Click to Earn นะครับ ที่มาในธีมของการปลูกต้นไม้นั่นเองนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆว่าเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ และฝากติดตามช่อง YouTube PlayALot แล้วก็ Facebook PlayALot ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตเนาะ เอาละเกมนี้นะ Plant2earn นะครับเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยยังไม่มีแผนที่จะรีวิวเกมนี้นะ แต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะครับ เลยต้องหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันก่อนนะครับ พูดถึงภาพรวมตัวเกมก่อนนะ ราคาดีกว่าครับ ราคาเหรียญของเขานะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้าตัวเว็บไซต์ที่เป็น เจ้าตลาดอย่างเช่น CoinGecko กับ CoinMarketCap นะครับ กราฟราคาเขาอยู่ใน PooCoin เนาะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ราวๆ 18.7 18.8 นะครับ เขาไปทำ all time high อยู่รอบหนึ่งนะฮะ ประมาณ 24 US ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญ P2E นะครับ หมายความว่า เราต้องใช้เหรียญเขาเนี่ยไปทำการซื้อต้นไม้นะ และคุณต้องมีเหรียญ P2E จำนวน 21 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณคร่าวๆ โดยเฉลี่ยแล้วกันเนาะ ราคาเหรียญราวๆ 20 US นะครับ ต้องการ 21 เหรียญ คุณต้องใช้เงินทั้งหมดราวๆ 400 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 1 BNB ในการซื้อเหรียญ P2E เพื่อเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ เพราะงั้นต้นไม้ในเกมนี้ใช้ทุนค่อนข้างสูงนะ เพราะงั้นพิจารณาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาลงทุนนะ เอาละ Play to Earn นอกจาก กราฟเหรียญแล้วเรามาดูอะไรบ้าง ผมขอขึ้นคำเตือนก่อนแล้วกันนะครับ ตัว Audit เขาเนี่ย ถ้าคุณเข้าเว็บไซต์เขานะ playtoearn.io Audit ยังไม่เด้งขึ้นมานะครับ Audit เขายังไม่เด้งขึ้นมานะ แต่เขาว่าอาจจะมีนะครับ แต่ตอนนี้เกมเปิดให้เล่นแล้วนะครับ เพราะงั้น โปรดพิจารณาข้อมูลก่อน ผมใส่ข้อมูลความเสี่ยงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ และเดี๋ยว gameplay เนี่ยเรามาดูกันอีกทีนะครับ ถ้าคุณไปดูใน Twitter ของเจ้า Plant2earn เนี่ย คนติดตามอยู่ 19,000 นะครับ 19,700 คนนะ ก็มีการ Public Sale มีการขายเหรียญ Private Sale ไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ เข้าร่วมเมื่อสิงหาคมนี้เองนะครับ ก็เดือนนี้เนี่ยแหละนะ ในส่วนของ Telegram นะครับ ชุมชนของ Telegram เขามี 27,000 Member แล้ว นะครับ เรียกได้ว่า Member ใน Twitter กับ Member Telegram ค่อนข้างใหญ่ แต่สิ่งที่ผมติดใจนิดนึงคือในกลุ่มครับ โอเค เกมนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากมายนักนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนไทยก็ราวๆ100กว่าคน แต่กลุ่มฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ผู้คนเล่นเกมกันเยอะแยะนะครับ มากกว่าคนไทยอีก มีอยู่ 133 คนครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้มาว่าจะเป็น scam หรืออะไรเนอะเพราะเกมเปิดให้เล่นและมีคนเข้าไปเล่นและทำกำไรจากเกมได้นะครับ แต่เอาข้อมูลเข้าไปคิดเผื่อเป็นนักลงทุนหรือนักเล่นเกมจะได้มีข้อมูลในการไตร่ตรองก่อนเข้าไปเลือกเล่นนะ ถ้าคุณพร้อมคุณคิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้คุณยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ เรามาดูกันว่าตัวเกมเป็นยังไงนะครับ ในตัวเกมของ Plant2earn นะในหน้าเว็บแรกนี่เขามี address บอกเลยนะครับ ใครจะไปซื้อเหรียญของเขานะ ที่ราคาราวๆ 20 US เนี่ย คุณ copy address จากหน้าเว็บไซต์เขาได้เลยครับนะ chain ของเขาก็คือ BSC Chain หรือ BNB นั่นเองนะ สามารถใช้ BUSD BNB ในการซื้อเหรียญหรือ swap เหรียญได้ใน PancakeSwap ซึ่งผมอธิบายไปแล้วในคลิปของการเริ่มต้นนะครับ ใครที่สงสัยจะ swap ยังไง จะซื้อยังไงเข้าย้อนดูตรงนั้นได้นะครับ นะก็ในหน้าเว็บประมาณนี้เราไปดูส่วน white paper เขาดีกว่านะครับ white paper ของเขานะ ก็คือเกมนี้เป็นแนว Click to Earn แหละนะครับทำให้คุณเนี่ยปลูกต้นไม้ขึ้นมานะครับ แล้วเอาไปตีฟาร์ม monster แต่ละ monster แต่ละตัวจะมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะแตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นที่ 80% 70% 60% แล้วก็ 20% นะ ก็เป็นสไตล์ของเกมแนวนี้นะครับ ก็ไม่แตกต่างกันมากนักนะ แต่คุณเริ่มเล่นที่จะเข้าไปเนี่ยครับ มันจะมีเลเวลของตัวละครเนาะ มีชนิดสายพันธุ์ของตัวละคร มี rank ของตัวละคร หรือต้นไม้ของคุณนะครับ เขาบอกว่า เกมเนี้ยอยู่ในส่วนของ Eden นะ คุณก็ต้องเลือกต้นไม้นะครับ เปิดขึ้นมาเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ tokenomics ของเขานะครับ โทเค็นของ P2E มีอยู่จำนวน 1 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมราคาเหรียญมันถึงแพงกว่าเหรียญอื่นๆเนาะ บางเกมเราจะเห็นว่ามัน 0.001 0.1 หรือ 1 เท่านั้นนะครับ แต่จำนวนเหรียญเขาน้อย เพราะฉะนั้นมันก็เลยสะท้อนออกมาในภาพรวมของราคาเหรียญนะครับ เหรียญของเขาเลยแพงกว่าชาวบ้านนะ คุณก็อาจจะต้องใช้เงินลงทุนมากกว่านะครับ ใครสนใจรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกี่ยวกับ White Paper เขาละกันนะครับ ตัว White Paper เขามี 2 ฉบับ จริงๆแล้วถ้าคุณเข้าไปจากหน้าเว็บไซต์แรกนะแล้วคุณกดที่ White Paper นะครับ มันจะขึ้นมาเป็น แบบฟอร์มของ Google Drive นะ ก็มีอยู่ราวๆ 10 หน้านะครับ แต่พอไปดูใน Roadmap ผมว่าตัว White Paper เขามันละเอียดกว่านะครับ ผมขอมา scope ในตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ ตัว rank ครับเขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์หรือต้นไม้จำนวนต้นไม้เนี่ยมี rank แตกต่างกันไล่ตั้งแต่ rank F นะครับ rank D rank C rank B rank A และ rank S นะคร่าวๆก็คือมี 6 rank นั่นแหละ ใครเปิดมาได้ rank F นะครับ ผมไปดูในกลุ่ม Telegram มาก็จะได้ถ้าตีชนะ 1 ครั้งเนาะก็จะได้ราวๆ 0.5 0.6 เหรียญ P2E นะครับ ก็ลองคำนวณเนาะถ้าเกิดเราซื้อประมาณ 20 เหรียญใช่ไหมครับ เราต้องตีราวๆ 40 ครั้งนะครับ 40 ครั้งคุณจะคืนทุนนะ แล้วตีได้กี่ครั้งต่อ 1 วัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ระบบเกมนี้ครับเขาจะเป็นระบบของการ Stake Energy นะคุณจะมีพลังงานของคุณเพื่อให้คุณเข้าไปโจมตี ไปต่อสู้แล้วคุณจะได้เงินมานะครับก็ basic เนี่ยเหมือนเกมทั่วไปแหละมีเลเวลของตัวละครมีความหายากยิ่งคุณตัวละครเลเวลสูงขึ้นความหายากมากนะครับคุณก็จะได้ผลตอบแทนมาเยอะขึ้นนะ ซึ่งเกมนี้มีระบบ mana อย่างที่ผมบอกเป็นเหมือนโหมด Energy นะครับ mana ของแต่ละตัวมีเต็มเนี่ย full mana อยู่ที่12แต้มครับ12แต้มคุณโจมตี1ครั้ง คุณจะใช้ mana ไป3แต้ม นะครับแสดงว่าคุณตีได้ทั้งหมดเนี่ยถ้า mana เต็มคือตีได้4รอบนะครับ mana จะ regen 1 mana ทุกๆ1ชั่วโมงครับ นะ1 mana ทุกๆ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้น ก็ลองดูนะวันหนึ่งคุณจะตีได้ประมาณ8รอบนะครับประมาณ8รอบก็ต้องจับเวลานับถอยหลังเอาเองนะครับ เต็มหลอดเนี่ย12ชั่วโมงก็ครึ่งวันมาเล่นครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะได้ประมาณนั้นเนาะถ้า8รอบคุณได้ชนะทุกรอบเลย ได้รอบละ 0.5 นะครับ 0.5 1 วันคุณจะได้4เหรียญ P2E ครับ4เหรียญ P2E ถ้าคุณซื้อมาราคาราวๆ20 US ก็ราวๆ 5-6 วันคุณจะคืนทุนอันนี้ไม่นับรวมถึงว่าเลเวลตัวคุณเพิ่มเติมหรือหักค่าแก๊สหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้คำนวณแบบหยาบๆเนอะราวๆ 5-6 วันคุณจะคืนทุนถ้าคุณชนะรวดนะครับแต่ถ้าคุณไปต่อสู้ระดับความยากที่มากขึ้นคุณอาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะหรือถ้าคุณแพ้มากก็อาจจะยืดระยะเวลาในการคืนทุนไป6วัน7วันนะครับ ก็ลองพิจารณาความเสี่ยงดูนะ PEC ตัวนี้ก็คือย่อมาจาก Pay to Earn Character เนี่ยแหละครับก็คือ Character ของตัวละครของคุณนะซึ่งถ้าเกิดคุณเปิดได้ rank สูงๆนะ rank A rank S เนี่ย ก็เช่นเดียวกันเหมือนเกมอื่นถ้าคุณไปขายต่อก็อาจจะกำไรเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาในการถอนทุนคืนพิจารณาความเสี่ยงแล้วก็ลองดูนะว่าคุณจะลองเล่นไหมนะครับ ผมพูดกลางๆแล้วกันเนาะอันนี้คือ option นะครับ win rate นะ3ตัวละคร4ตัวละครขออภัยที่คุณจะต้องไปต่อสู้ด้วยนะครับ 88% 72% 52% และก็ 28% นะครับก็เลือกดูยิ่งต่อสู้ยาก ชนะยากจะได้ผลตอบแทนเยอะขึ้นนะครับ นะใครที่สนใจสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่ม Facebook เดี๋ยวผมจะใส่กลุ่ม Facebook ของคนไทยเอาไว้ข้างล่างเนอะแล้วก็ลิงก์ Telegram ของเกมนี้ด้วยนะครับ ระบบอื่นๆนะระบบการทำฟาร์มเพิ่มเติมระบบธาตุระบบตลาดยังไม่มานะครับยังไม่มาทั้ง3ตัวเลยนะ มาดูroadmap ของเขาคร่าวๆแล้วกันนะครับ แผนการงานทำงานของเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้stage 1เนี่ยใกล้เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอันแล้วนะครับก็ AirDrop เมื่อวันแม่ที่ผ่านมา 12-16 นะสิงหาคมผ่านมาแล้วนะครับ Audit เว็บไซต์นี้ที่ผมกดให้ดูยังไม่มานะครับ ระบบต่างๆเนอะ ตัวนี้ที่น่าสนใจครับ CoinGecko กับ CoinMarketCap ถ้าเขาขึ้นได้ก็เพิ่มความน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งนะ ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ ระบบต่อมานะครับ stage ที่2นะก็เกี่ยวกับระบบท่าต่างๆ ระบบทำฟาร์ม ระบบที่จะขยายงาน แล้วก็มีที่น่าสนใจคือระบบ Oracle นะครับ Oracle Reward Balancing ตัวนี้ถ้าให้พูดถึง Oracle ก็ นึกถึงเกม Crypto Base แล้วกันนะ ที่จะมีผลตอบแทนรางวัลที่ มากขึ้นหรือน้อยลงตามราคาเหรียญที่มันหมุนที่มันผันแปรไปนะครับ เนอะก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่balance สำหรับคนเข้ามาใหม่ อาจจะรวมราคาเหรียญหรือราคาไข่ ราคาเมล็ดพันธุ์ที่คุณจะเข้ามาซื้อด้วยนะครับสำหรับคนเล่นใหม่นะ stage ที่ 3 ครับ หลังจากนั้นเขาจะมีการขยายเกมสตูดิโอหรือ Partnership ที่จะเข้ามาร่วมจอยด้วยนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดระบบต่างๆใน iOS แล้วก็ Android นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาแจ้งมาว่าสามารถเล่นผ่านมือถือได้โดยผ่านเบราว์เซอร์นะครับ แต่ผมจะพาไปดูแล้วกันนะเบราว์เซอร์ที่ผมเข้ามาจาก iPad นะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยผมไม่สามารถ Connect ได้เลย เพราะว่ามันต้องให้เชื่อมต่อกับตัว MetaMask หรือกระเป๋าก่อนเนาะ พอผมอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ผมไปเชื่อมต่อ MetaMask แล้วนะ แต่อันนี้ไม่ใช่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ยังตัว Marketplace หรือตัวฟาร์มเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมานะครับ มันบังคับว่าต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนนะ มันจะไม่ให้ดูหน้าตาของตัวเกมนะครับ ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อน 1 เมล็ด ราคาเมล็ดสุซอ20.06 ประมาณนี้นะ และมีค่าฟักครับ โดยรวมๆแล้วคือ 21 เหรียญ P2E นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเกมนี้น่าสนใจไหม แล้วก็คุณจะเข้ามาลงทุนไหมนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะ ก็มีคนที่เข้ามาเล่นแล้วสังคมคนไทยนะครับ แล้วก็สามารถทำกำไรจากเกมนี้ได้แล้ว หรือใครที่กลัวอาจจะรอ audit หรือขึ้น Public ใน CoinGecko กับ CoinMarketCap แล้วก็ดูpartner เขาก่อนก็ได้นะครับ ลองพิจารณาดูนะ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับเกม Plant2earn นะครับ เป็นสไตล์ Click to Earn นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ